อันนี้เป็นวิดีโอที่จะอัดการปริ้นบาร์โค้ด ให้กับน้องๆนะคะ ดูแล้วก็จะได้ปริ้นได้นะคะ อันดับแรกเลยอันนี้ตัวนี้นะเป็น ปลั๊กของเครื่องปริ้นนะคะถ้าไม่ได้ใช้ก็ถอดเนาะอันนี้เป็นปลั๊กของคอม นะคะควรจะถอดทุกวันแหละค่ะเสียบทุกวันแล้วก็ถอดทุกวันแล้วก็ตอนนี้ต่อเครื่องปริ้นไว้ด้านหลังแล้วเพราะว่า ยู เอส บี ข้างหน้า ใช้ไม่ได้เออคือมันหลวมอะนะ มันก็ใช้ไม่ได้หรือมันก็ต้องกระตุกบ่อยๆมันถึงจะจะอ่านเพราะงั้นก็เลยเอาไปเสียบไว้ด้านหลังแล้วงั้นก็ถ้าเป็นไปได้ก็ ก็ไม่เคลื่อนย้าย อ่าถ้าเคลื่อนย้ายก็ ให้ไปเสียบ ยู เอส บี ข้างหลังนะคะอันนี้เครื่องปริ้นก็เปิดเรียบร้อยนะคะถ้าเกิดจะปริ้นก็ค่อยก็ค่อย เอ่อเปิดเนาะอันนี้ นะคะเป็น เขาเรียกอะไรนะ เอ่อที่มันต่อไวเลสอะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเสียบใส่นี้มันก็จะเล่นเน็ตได้ซึ่ง คุณสุพงษ์เคยบอกว่า เอ่อเครื่องนี้ไม่ควรจะต่อเน็ตเพราะว่ามันเดี๋ยวมันมีไวรัสเนาะก็เลยถ้าจะเอาไปใช้ก็เอาไปใช้กับเครื่องที่มันจะต่อไวเลสกับเครื่องนี้นะคะเอาไว้ข้างข้างบนนี้นะคะสองตัว อันนี้อันนี้ก็เป็นสายที่เราจะยิงบาร์โค้ดใช่ไหมยิง นะเดี๋ยวค่อยต่อด้านหลังก็ได้หรือต่อด้านหน้าแต่ด้านหน้าตอนนี้เหมือน เหมือนมันจะหลวมๆมีปัญหาแล้วถอดเข้าถอดออกบ่อยเอ่ออาจจะไป เอ่อใส่ด้านหลังนะคะสำหรับตัวยิงบาร์โค้ดนะคะอ่ะพอเราเปิดเครื่องเข้ามาแล้ว นะคะหน้าจอก็เป็นอย่างนี้นะคะไม่ต้องเข้าลิลลี่นะไม่ต้องเข้าตัวนี้นะ นะคะไม่ต้องเข้าตัวนี้ตัวนี้เป็นการ ยืมคืนหรือการลงทะเบียนนะคะลงทะเบียนเอ่อจำได้ว่าพิมพ์กับเอกเคยเรียนกับพี่น้องแล้วเนาะ นะคะก็ตามนั้นแหละนะคะในโปรแกรม Lily เนาะส่วนโปรแกรม Print Barcode อันนี้นะคะ ให้ไปคลิกนะคะอยู่หน้าจออยู่หน้าจอเห็นไหมคะอยู่ตรงนี้นะคะ คำว่า Print Barcode นะคะดับเบิลคลิกเข้าไปเลยแล้วก็ไปตรง คำว่า Barcode นะ เมื่อเรา เอ่อเขาเรียกนะ เมื่อเราลงทะเบียนเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาที่เครื่องนี้แหละแต่ตอนนี้เราจะต้องมาลงทะเบียนอยู่เครื่องนี้แล้วเพราะว่าตัวไวเลสไม่จับ เครื่องอื่นเลยไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ถ้าใครว่างๆน้องพิมพ์หรือใครโทรหาคุณสุพงษ์ให้ช่วยหน่อยนะอ่ะเข้าไป Print Media Barcode นะคะก็จะเจอหน้านี้ หน้านี้สำคัญ ตอนนี้นะ กบเอ่อรบกวนดูแถวแรกเนาะแถวแรกนี่เป็นแถวปัจจุบันแถวปัจจุบันก็คือเป็นแถวที่ เอ่อเราลงทะเบียนล่าสุดก็คือ หกเจ็ดสี่แปดเก้า ซึ่งมันจะอยู่คนละเลขกับเอ่อเลขที่เราให้มันคนละแบบมันคนละอันเนาะอันนี้เป็นเลขที่มันรันตามเครื่อง แต่เลขที่เราให้ ให้เป็น บี ศูนย์ ต่างๆเนี้ยนะคะมันอีกอันนึงซึ่งซึ่งมันจะมาลิงก์กันนะคะ อันนี้อันนี้คือมันเลขล่าสุดคือจำนวนหนังสือที่เรามีทั้งหมดในห้องสมุดคือมีทั้งหมด หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า รายการเนาะคราวนี้ทุกทุกครั้งที่เราที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะต้องมาปริ้นซึ่งมันจะขึ้นอันดับสุดท้ายไว้สมมุติว่าเราพิมพ์ไปสิบเล่มใช่ไหมคะก็จะเป็น แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้คือมันไม่ต้องไปไปงงนะคะเพราะว่าตรงนี้มันขึ้นมา อันดับสุดท้ายอยู่แล้วเราต้องเปลี่ยนเฉยๆเป็นเจ็ดเก้าแล้วกันนะเจ็ดเก้า ถึงแปดเก้าเห็นไหมแปดเก้าคืออันดับสุดท้ายคือที่เราลงไว้นะคะมันก็จะมีให้ จำนวนเราใส่ เราปริ้นเอ่อครั้งละ จำได้ว่าหน้าปกหนึ่งปกในหนึ่ง นะปกในหนึ่งแล้วก็หน้ายี่สิบเก้าหนึ่งเป็นสามนะไม่ใช่สองเนาะส่วนตำแหน่งตำแหน่งอยู่ตรงไหนตำแหน่งก็คือ เอ่อ จริงๆอ่ะก็แนะนำว่าให้ ให้ให้เพิ่มตำแหน่งที่หนึ่งไปเลยคำว่าตำแหน่งคืออันนี้นะ อันนี้ก็คือตำแหน่งเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ตำแหน่งนี้นะคะก็คือเห็นชัดไหมอ่ะกล้องก็ไม่ค่อยดีด้วยนะนี่คือมันจะเป็น มันจะเป็นเอ่อช่องช่องอยู่อะค่ะมันเป็นช่องช่องอยู่นะ มันเป็นช่องช่องอยู่นะ ไม่ค่อยเห็นเนาะ กล้องไม่ไม่ไม่ให้ เห็นไหม เนี่ยในในแผ่นบาร์โค้ดนะคะในแผ่นบาร์โค้ดมันจะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เออมันมีทั้งหมดยี่สิบสี่ช่องนะคะตรงนี้สมมุติว่าเราใช้ไปแล้ว สมมุติว่าเราปริ้นไปแล้วช่องที่หนึ่ง ช่องที่สองช่องที่สามช่องที่สี่ช่องที่ห้าช่องที่หกช่องที่เจ็ดช่องที่แปดคราวนี้ เราเราแบบว่าแกะไปติดหมดแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มว่างตัวนี้มันก็จะเป็นบาร์โค้ดที่ยังใช้ได้ใช่ไหมเราก็ต้องกดตัวนี้เป็นลำดับที่เก้าเออ เป็นลำตำแหน่งที่เก้าอย่างนี้เดี๋ยวมันก็จะรันไปให้อ่ะเก้าตำแหน่งที่เก้าจำนวนอย่างละสามรายการเลยมันก็จะทำให้รันรันรันไปเรื่อยๆแหละนะคะโดยที่ถ้าเราใส่แล้วนะแผ่นแรกแผ่นแรกที่เราจะเริ่มตำแหน่งไหนเนี่ยควรจะอยู่ควรจะอยู่แผ่นแรกส่วนแผ่นต่อไปจะเป็นแผ่นขาวว่างๆต่อไปก็ไม่เป็นไรนะสมมุติเราอยากจะใช้ reuse ค่ะหมายถึงว่าใช้ ใช้กระดาษเพิ่มมานะ ส่วนถ้ามันเป็น กระดาษเปล่าๆแบบเนี้ยเราก็เริ่มจาก จากนี่แถวที่หนึ่งได้เลย ส่วนเนี่ยสำคัญเลยตั้งแต่วันไหน ถ้าเป็นไปไม่ได้จำไม่ได้นะจำไม่ได้ว่าเราลงวันที่เท่าไหร่นะ ให้เราพิมพ์หกสี่สมมุตินะ สมมุตินะตอนนี้นะ เราพิมพ์หกห้าเดี๋ยวจะ preview ให้ดู มันไม่มี preview ให้ดูมันไม่มี เพราะตั้งแต่หนึ่งหกห้าเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย แต่จริงๆเลขมันมี เพราะนั้นถ้าเราตรงนี้สำคัญนะถ้าถ้าถ้าเราไม่แน่ใจว่าเราพิมพ์ตั้งแต่เมื่อไหร่เราเราคลิกหกสี่ไว้ อ่ะ preview มามาละเห็นไหมมาละ มันก็จะมีมาให้ มันก็จะอย่างละสามเช่นรากเหง้าเผ่าจีนสามเห็นไหมรากเหง้าเผ่าจีนฉบับที่สองสามเล่มอะไรเงี้ย มันก็จะมา ซึ่งถ้าเราไม่เอา ถ้าเราถ้าเราไม่เอาเราก็กดกดตัวนี้นะ กดตัวนี้ กด escape ตัวนี้นะ กดครั้งเดียว มันก็จะกลับมาหน้าจอ ทุกครั้งต้อง preview ก่อนเสมอนะคะนะเมื่อเมื่อเมื่อลงแล้วเนี่ยเจ็ดเก้าถึงแปดเก้าแล้วใช่ไหมนะหกเจ็ดสี่เจ็ดเก้าถึงหกเจ็ดสี่แปดเก้าแล้วเราก็ preview ดูทุกครั้ง เมื่อ preview เสร็จนะคะ ให้กดถ้าถ้ารู้แล้วมันมีละ ให้กด escape ตัวนี้รอบหนึ่งอ่า มันก็จะกลับมาหน้าจอนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พิมพ์ ใช้คำว่าพิมพ์ อันนี้หน้าจอนี้สำคัญ มันจะไม่ออกนะคะ มันมันเหมือนแบบ เอ่อ มันเหมือนมันมันลงซ้ำกันไว้อยู่ค่ะ เพราะนั้นนะคะ ตอนนี้ตอนนี้พี่ใส่หัดเอ่อ driver ไว้นะคะ เพราะงั้นถ้าไม่จำเป็นก็เอาไว้นี่แหละนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใส่มันไม่ มันไม่เห็นตัวนี้นะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ปริ้นได้ ปกติมันจะจับตัวนี้ให้นะ แต่ถ้าเราจะปริ้นบาร์โค้ดให้เราคลิกตัวนี้มันก็จะเป็น copy หนึ่งนะคะ แล้วก็พิมพ์ได้เลย กดพิมพ์มันก็จะออกมา มันก็จะออกมาทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือทั้งหมดที่เรา ทั้งหมดที่เราที่เราตั้งไว้นะคะ โอเคไหมนะคะ เราก็จะกดไว้ตัวนี้ขอ cancel นะคะ ตามนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวลองลองพิมพ์ให้ดีกว่า พิมพ์ให้นะคะ ทั้งหมด ตัวนี้เราก็ทุกครั้งต้องมานั่งต้องมาติ๊กตรงนี้นะ เพราะว่ามันมันจะชอบจับตัวที่มันไม่ใช่ copy กดโอเคอ่ะเสียงมาละอ่ะจะได้อ่าเห็นไหมมันก็จะได้มานะคะ เราก็เอาไปให้เพื่อนเพื่อนเอ่อนักเรียนนะคะ ติดได้เลย อันนี้เป็นการปริ้นบาร์โค้ดโดย โดยเครื่องที่ปริ้นเอ่อกระดาษที่ปริ้นบาร์โค้ดก็ตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้แหละ เออกระดาษปริ้นไม่ได้ละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อันนี้คือกระดาษที่เราจะปริ้นนะคะ มีสองสีนี่แหละ แต่ว่าเอออยู่ในนี้มั้ยอยู่ในนี้นะคะ โอเค ตามนั้นถ้ามีอะไรสงสัยก็โทรถามนะคะ